สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับมีใครเข้ามาดูบ้างแล้วเห็นบ้างไหมเห็นต้น433บ้างยังเอ่ย เดี๋ยวใครเข้ามาเนี่ยฝากพิมพ์ ให้ต้น433หน่อยละกันนะครับทุกคนก็ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนมีใครได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวก็ จะดูคู่ระหว่างท่าเรือกับราชบุรีไปด้วยนะครับ ก็เพิ่งเริ่มเกมมาไม่นานเอง โอ้โห เรียกว่า ใครที่ชอบมองบนคู่นี้นี่น่าจะจุใจนะ ผมว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องควันหลงกันลูกแรก น้องชายพี่วิลวัฒน์ เป็นไงเสียงพี่โอเคไหมมีใครได้ยินเสียงแล้วแบบนี้ขอตอบให้หน่อยละกันว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ มีใครได้ยินเสียงชัดเจนไหม เสียงเป็นไงบ้างครับ มาดูกันเสียงเป็นไงบ้างเอ่ย ใครที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วเนี่ยผมขอหน่อยละกันนะครับว่าเสียงของผมเป็นไงบ้าง ถ้าทุกคนได้ยินเนี่ยผมจะได้ลุยคู่ที่4ต่อเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาโอเคครับโอเค ก็สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับก็อย่างที่เราคุยกันในกลุ่มในคลับเรานะครับว่าช่วงนี้เนี่ย เหมือนได้เวลาแล้วนะครับที่เรือของต้น 433 เนี่ยจะกลับเข้าฝั่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเรือเราในช่วงเดือนนี้เจอมรสุม เขาเรียกว่าเจอมรสุมลูกใหญ่แล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับคู่5กำปั้นสานต่อจากคู่เมื่อวานเลยก็เมื่อวานนี้เราได้เชียร์เรนเจอร์เนี่ยคู่เป็นคู่5กำปั้นนะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเราเกือบจะได้กินเค้กเต็มปอนด์แล้วนะฮะ สุดท้ายเนี่ยมาโดนเขาเรียกว่าจังหวะ ที่มันโชว์ให้เห็นแหละว่าคุณภาพของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังดีกว่าทางฝั่งเรนเจอร์นะครับก็เอาชนะไปได้2-1ใช่ครับการพี่มาไลฟ์ในช่อง YouTube และเปิดตลาดใหม่ของพวกเราเลยละกัน เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อบางทีเนี่ยไม่อยากไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ยอมรับตรงๆเลยนะมันมีปัญหานะฮะแล้วก็อยากพูดคุยกับทุกคนได้อย่างยาวนานมาดูกันคู่นี้ผมมองนะว่าเดี๋ยวคู่ของท่าเรือเนี่ยโดนดึงประตูคืนหรือเปล่า โหดูกรรมการตีเส้นโคตรหยาบ ดึงหรือเปล่า เดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูให้นะวันนี้มีเชฟฟิลด์นะที่ผมดูไว้อยู่แล้วก็มีกายาลี่พบกับโตริโน่นะครับแล้วก็มีคู่โอแซนะพบกับแซงเอเตียนแล้วก็คู่5กำปั้นเรานะครับคู่วบบวกนะครับเปิดบ้านพบกับอะไรวบบวกเปิดบ้านพบกับ โฮมสตินคิวต้องชื่อนี่เรียกยากเหลือเกินนะฮะมาเริ่มมาที่คู่ต่อไปก่อนเลยวันนี้นะครับใครที่ติดตามเนี่ยในคู่ World Tour 7 ประเทศของต้น433เนี่ยทุกคนจะรู้นะครับว่า คู่นี้คือคู่ที่3แล้ว คู่ที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยคือคู่ท่าเรือเนี่ยคือคู่ที่3แล้วนะครับทุกคนก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดละกันท่าเรือเนี่ยแบกน้ำหนักมาครึ่งช่วงตัวแบบนี้นะครับและตอนนี้ราชบุรีก็นำ3-1แบบนี้ผมว่าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับมาดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่ไม่อยู่ในคลับแล้วกันคุณก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมีผลงานให้ดูก็คือในแอป TikTok แล้วกันที่ทุกคนฝากกดดูด้วยแล้วกันนะครับว่ามีคู่ไหนบ้างเนี่ยส่วนถ้าทุกคนอยากเห็นน้ำเนื้อเลยเข้ามาได้ที่ใต้หน้าโปรไฟล์ของต้น 433 นะครับรับรองฮะเวลาที่ต้น 433 กลับฝั่งหรือมือขึ้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งคนที่คุณสามารถฝากความหวังไว้ในได้ไว้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับอ่ะ ต่อไป คู่ที่4ของต้น 433 นะครับก็เลือกมาแล้วเป็นลุยอยู่ในตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับซัมซันสปอร์พบกับ กาซีอันเตฟ FC คู่นี้เนี่ยก็เป็นซัมซันสปอร์เนี่ยเจ้าบ้านแบกน้ำหนักอยู่ 0.75 นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบตรงไหนนะครับส่วนตัวต้น 433 เนี่ยผมมองอย่างนี้ครับทุกคน เดี๋ยวขอดูคู่นี้ไปด้วยแล้วกัน ลุ้นท่าเรือไปด้วย ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นของผมไหมเนี่ย ซัมซันสปอร์เนี่ยพบกับทีมเยือนเนี่ยโดยสถิติที่เจอกันมาเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านไม่เคยชนะคือต้องใช้คำว่า5นัดหลังสุดเจ้าบ้านไม่เคยชนะได้เลยนะครับทีนี้มาดูกันว่าทำไมเจ้าบ้านถึงแบกน้ำหนักมาทั้งที่สถิติ head to head ที่เจอกันมาเนี่ยทีมเยือนดูดีกว่าเสมอนะครับมาดูกันครับคือฟอร์มในบ้านนั่นเองที่โดดเด่นมากๆนะครับฟอร์มในบ้านอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ เหมือนทุกคนจะไม่เห็นนะ เหมือนทุกคนจะไม่เห็นเลย อ่ะ มาดูฟอร์มกันในบ้านของทีมเจ้าบ้านเนี่ยซัมซันสปอร์เนี่ยก็คือต้องบอกว่าไม่พ่ายแพ้ใครมา8นัดติดแล้วส่วนใหญ่ไม่รู้ทุกคนเชื่อทฤษฎีเปล่านะว่าเป็นมันมีทฤษฎีฟันปลาอยู่ชนะ1เสมอ1ชนะ1เสมอ1แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยซัมซันสปอร์ก็ชนะทาน แท็บซอนสปอร์มา2-1ผมว่านัดนี้มันไม่น่าจะที่จะได้คว้าชัยอีกแล้วละกันโดยที่คู่นี้นะผมอยากให้ทุกคนมองเพิ่มเติมนะครับนี่คือคู่เที่ยงคืนเป็นคู่ที่4ของต้น 433 นะครับแท็บซอนสเปอร์เนี่ย มีประตูในครึ่งแรกและเต็มเกมเนี่ยมา3เกมติดแล้วนะคือสอบผ่านเงื่อนไขนะครับมี4ประตูอย่างน้อยเนี่ยฝากมาให้กับทุกคนแปลว่าถ้าทุกคนที่ชอบมองบนในคู่นี้นะครับครึ่งแรกและเต็มเกมเนี่ยมองได้เลยครับทุกคนทีนี้ต้องมาดูฝั่งทีมเยือนเองฝั่งทีมเยือนเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ว่า ทีมเยือนอ่ะมันไม่ดีอ่ะสถิติอ่ะคือ8นัดที่ผ่านมามันแพ้รวดมามันเขาเรียกว่า มันแพ้มา6เกมติดแล้วก็เสมอได้แค่2นัดนะครับมีประตูทุกนัดทุกคนแปลว่าคู่นี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องมองเลยถ้าทุกคนไม่ได้ชอบหน้าเกมนะครับทุกคนมองไปที่มองบนได้เลยทั้งครึ่งแรกและเต็มเกมนะผมว่ามีสกอร์มาฝากทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะอันนี้คือคู่ที่4แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากบอกทุกคนว่านี่คือคู่ที่4ของต้น 433 เป็น World Tour นะครับซัมซันสปอร์พบกาซีอันเตฟ FC เนี่ยผมขอเชียร์มวยรองอย่าง อย่างทีมเยือนแล้วกันนะครับนี่คือคู่ที่4นะครับแล้วก็คู่ที่5ของต้น 433 เนี่ยเป็นคู่อยู่ในชุดในโครงการนะครับทุกคน เป็นคู่ที่อยู่ในชุดโครงการแล้วกันก็เลือกมาให้แล้วนะครับอยู่ใน3ลีกเลยวันนี้เดี๋ยววบวกเนี่ยเก็บไว้คุยคู่สุดท้ายแล้วกันก็ขอคุยคู่นี้ก่อน เป็นโตริโน่พบกับกายาลี่ครับแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะผมไม่ติดนะฮะ ผมไม่ติดนะว่าทุกคนจะต้องดูตรงไหนอะไรยังไงแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าในน้ำหนักปอปลากับน้ำหนัก 0.5 เนี่ยหรือเค้กครึ่งปอนด์ที่ผมนิยามไว้เนี่ยผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าโตริโน่เนี่ย ผมว่าโตริโน่เนี่ยมัน มีฟอร์ม ที่หนักไปทางเสมอเยอะเกินไปอ่ะคือถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ยนัดที่7เลยนะที่ไม่ชนะใครแล้วส่วนใหญ่เนี่ย โตริโน่ไม่เคยเบียดเกิน2ประตูนะครับทุกคนแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะซื้อคู่นี้เนี่ยด้วยกายาลี่มากกว่ามาดูฟอร์มกายาลี่กัน อ่ะกายาลี่มันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกเอาจริงๆอ่ะมันก็มีแพ้มีชนะบ้างแต่ผมว่านัดเนี้ยผมไม่ได้ชอบส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบเจ้าบ้านโตริโน่ขนาดนั้นนะเกมโตริโน่ฤดูกาลนี้ยังแกว่งนะครับ ไม่ได้สม่ำเสมอที่จะน่ากลัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคู่ที่5เนี่ยเราเลือกเป็นกายาลี่นะครับพบโตริโน่วันนี้ทีมเยือนเยอะหน่อยนะ ก็ตามนี้คู่ที่5ต่อไปคู่ที่6ครับ โอแซพบกับแซงเอเตียนก็คู่นี้โอแซเนี่ยเพิ่งเป็นทีมที่ทำผลงาน5กำปั้นให้กับต้น4-3ได้อย่างดีนะครับทั้งคู่เลยแหละเราเคยเลือกมาแล้วทั้งคู่นะครับแซงเอเตียนเนี่ยสถิติดูดีกว่านะใน3นัดหลังสุดเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเจาะไปในบ้านของโอแซเองเนี่ย โอแซชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับก็คือนัดล่าสุด5-2นอกนั้นเนี่ยเรียกว่าเสมอกันมา4นัดติดเลยคู่นี้สูสีและคู่คี่ครับแซงเอเตียนมีจุดอ่อนอยู่ที่กองหลังนะอย่างที่ผมบอกไปมีกองหลังวัย23 ปีเนี่ยที่เป็นแอฟริกันตัวหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้แหละอาจจะเป็นจุดอ่อนแต่ว่าทางฝั่งโอแซเองก็ไม่ได้มีทีมที่ดีเท่าไหร่อ่ะโอแซเนี่ยคือหนักไปทางเสมอมากกว่านะครับ4นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะฮะเสมอลิว แพ้อะไรดันเกอเก้ใช่ไหมแล้วก็เสมอกันเลนเนี่ยเสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงคือในบ้านนะแข็งแกร่งจริงแหละแต่มักก็ไม่ได้ชนะอ่ะแค่นั้นเองแปลว่าคู่นี้ผมขอเลือกสถิติละกันที่เจอกันนะครับผมขอเลือกแสงเอเตียนละกันในน้ำหนัก 0.5 นะแล้วแต่ใครจะไป 0.75 ก็ได้นะส่วนตัวแล้วผมคิดว่า 0.75 หรือ 0.5 เนี่ยมันมีค่าเท่ากันแล้วกันมันมีค่าเท่ากันคือต่อให้คุณแพ้เนี่ย1ลูกเนี่ยผมมองว่าคุณถ้าคุณชอบจริงและคุณมีความมั่นใจจริงเนี่ยแบบต้น 4-3 เนี่ยคุณเลือกในน้ำหนักเคครึ่งปอนด์ไปเลยดีกว่าน่าจะเป็นราคาที่สวย ทั้งน้ำหนักและเงื่อนไขครับ ต่อไปครับคู่สุดท้ายเป็นคู่5กำปั้นนะครับทุกคนก็ เป็นคู่วบบวกแล้วกันพบกับโฮมสตินคิวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ย โฮสตินคิวเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบว่าอะไรเดียผมใช้คำว่าโฮสตินคิวเนี่ยรุกดีมากๆนะเป็นทีมด้วยความที่ทีมใหญ่แต่ละทีมที่เจอมันหรือทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยสามารถเปิดเกมรุกใส่โฮสตินคิวได้เนี่ยมันทำให้โฮสตินคิวเนี่ย อาศัยความได้เปรียบในการที่ทีมเล่นเกมรุกได้ดีและอาศัยความประมาทของคู่แข่งแล้วกันมันทำให้โฮสตินคิวเนี่ยมักจะมีผลงานที่ดีและสามารถสร้างประตูได้ดอร์ทมุนด์คือตัวอย่างให้เห็นนะครับฝั่งทางด้านวบบวกเนี่ยก็มีดีที่หน้า3ตัวแล้วกันวายโทมัสแล้วก็อโมล่าเนี่ยพวกนี้สามารถจบสกอร์และสร้างสรรค์ ทุกโอกาสได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า1ลูกเนี่ย มันสอบผ่านอยู่แล้วแหละไปลุ้นหนักเอาที่ลูกที่2ดีกว่าซึ่งมีโอกาสไหมเอาตรงๆแล้วผมคิดว่าโฮสตินคิวมันเหนื่อยมาเยอะแล้วกันนัดที่ล่าสุดที่ชนะดอร์ทมุนด์มา 4-2 เห็นไหมนำก่อนกี่ศูนย์สุดท้ายก็มาโดนไล่ตีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า คู่นี้ไม่น่ารอดวบบวกแล้วกันแม้สถิติที่เจอกันมาเนี่ยโอ้โหจะมองบนจะมองล่างได้ทุกแมตช์เลยนะฮะ5นัดรวดเนี่ย5นัดที่ผ่านมาเต็มเกมเนี่ยแต่ผมมองว่าคู่นี้เกินฮะวันนี้เกินฮะอย่างน้อยเนี่ย3-1 2 2-0เนี่ยหรือ4 2 4-1 4 4-1 4-2เนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะครับนี่คือ5กำปั้นและทั้งหมดทั้งมวลของต้น433ในวันนี้นะครับทุกคนก็ มีประมาณนี้แล้วกันก็ติดตามคลิปเอาแล้วกันนะครับโอ้โหราชบุรีเนี่ยก็ยังเป็น ราชบุรีเนี่ยจุดอ่อนเลยนะที่ผมดูมาเนี่ยเสีย2ประตูเนี่ยให้ท่าเรือคือเกมรับในการจัดการมาร์กตัวผู้เล่นล้วนๆนะฮะโดนหลายๆลูกเนี่ยจากลูกโหม่งนะจริงๆมันก็มีการแจ้งเตือนมาแล้วแหละตั้งแต่ แบบ อะไรดีอะตั้งแต่ลูกที่โดนดึงแล้วอะดูดิเนี่ยอ่ะราชลีก็จะใช้โอกาสเงี้ยบอมตลอดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับฟุตบอลวันนี้นะรวดเร็วกระชับฉับไวและการไลฟ์ใน YouTube แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มี react อะไรมากมายจากทุกคนผมก็ไม่ได้รู้ว่าทุกคนมีคำถามอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสรุปใน World Tour เลยนะครับวันนี้นะครับอีก4 คู่ใช่ไหมก็มีซัมซันสปอร์เนี่ยลีกตุรกี1แล้วก็อยู่ในชุดโครงการ3ชุดโครงการนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน ของต้น433สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ